เมื่อวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลร่วมโครงการ จังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม และเหล่ากาชาดห่วงใยสร้างบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติ 69 พรรษา ณ โรงเรียนบ้านบักจรัง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังเข้าร่วมการประชุมติดตามการประกวดคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ศาลากลางหมู่บ้านลำพุก อำเภอปราสาท และดำเนินภารกิจช่วยเหลือเกษตรกร อาทิ ผสมเทียมโค 39 ตัว ติดตามลูกโคเกิด 32 ตัว รักษาโคป่วย พร้อมให้ความรู้เกษตรกร ภารกิจครั้งนี้ช่วยเหลือเกษตรกรกว่า 39 ครอบครัว ในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ เสริมสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54